วันนี้นะฮะพบกับคุณน็อตวรฤทธิ์และคุณแจนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแหมวัน
ค่ะ
อ่า
นี้จะมาบอกความลับพี่หนุ่มเลยครับ
happy นะ
happy เลยครับ
อ่า
ต้องเท้าความไปสมัยสองสามปีที่แล้วครับ นี่น้องแจนต้องยกความดีความชอบให้เธอทำอะไรฉัน
ทำไม
เธอทำอะไรกับฉัน
ก็ ก็คือหนูดูรายการที่พี่น็อตไปออกค่ะแล้วแบบว่ามี
อืมครับ
Madame fin
อืม แจนเขาแอบฉีด วันนี้เราก็เลยเอาความลับมาบอกกัน ไม่ได้มาแค่ขวดเดียวนะ มีอะไรบ้างน้องแจนพี่นี่เริ่มนี่เป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไง
ฟินมันก็จะกลิ่นเหมือนเป็นแบบสาวหวานอ่าฟิน
อื ม
in Black ที่พิชิตใจพี่น็อตนะคะก็จะเป็นแบบเซ็กซี่ค่ะ
ครับผม
ก็ได้ลูกมาก็เพราะสีดำเนี่ยแหละ
ถูกต้องแล้วที่สำคัญนะเวลาฉีดเข้าตัวเนี่ยกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของตัวเราเองเลยไม่ซ้ำใครเพราะฉะนั้นฉีดให้น้องแจนเนี่ย
อ่าเข้าใจ
น้องแจนก็จะเป็นกลิ่นของน้องแจนไม่ซ้ำใครแน่นอน
อ่าเป็นกลิ่นหนึ่งอ่
อ่า
ใช่ แต่วันนี้อยากนำเสนออันนี้เลยนี่
า
อยู่ด้วยกันแต่งงานกันมาหลายปีแล้วอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว
ครับ
เราต้องมีแบบว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบ้าง รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่ summer สีส้มอันนี้ อันนี้มันจะได้ feel แบบอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
เด็กนักศึกษาเฟรช
อ่างั้นต้องฉีดเลย
<laughs> นี่
โอเค
อันเนี้ยมันจะได้เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของคู่รัก
หอมมาก
เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นแบบว่าสดชื่นสดชื่น ที่
ใช่
เฮ้ยแต่หอมจริงๆอันเนี้ย
สำคัญ Madame fin เนี่ยนะผสมผสมจะมีกี่ขวดกี่ขวดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะแต่ละขวดสามารถผสมกันได้ เราจะได้กลิ่นใหม่ขึ้นมาด้วย วันนี้มาทั้งทีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อ Madame fin นี่สองขวดนี้นะครับ
สองขวด
ปกติราคาเกือบ สามพัน บาทนะครับ แต่วันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่โทรมาสั่งซื้อตอนนี้นะครับ รับฟรีทันทีเลยนี่น้ำหอม summer สีส้มอีกหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ โลชั่นดอกไม้เอาช่วยถือด้วย สองหลอดนะครับ
อีกสองหลอดค่ะ
ยังไม่พอนะครับ มีสบู่ตัวหอมอีก
มีสบู่อีก
สอง ก้อนนะครับ
โอ้โห
ทั้งหมดนี้ เจ็ด ชิ้นเนี่ยราคาทั้งหมดเกือบ เจ็ดพัน บาทนะครับ แต่วันนี้จ่ายเพียง
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เท่ากับคุณซื้อน้ำหอม Madame fin สองขวด แต่เราแถมถึง ห้า ให้คุณนะครับ ถ้าสนใจติดต่อไปที่ ไลน์ แอดนะครับ มีแอดนำหน้า เอฟ ไอ เอ็น หนึ่ง หนึ่ง หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ครับ นี่พี่หนุ่มเคล็ดลับอีกอันหนึ่งนี่ทาโลชั่นก่อน แล้วก็ฉีดน้ำหอมตามลองดู
อ่า
โลชั่นเขาหอมนะนี่ ย้ำอีกครั้งนะ Madame fin วันนี้นะฮะสองขวดนะครับ จากปกติเนี่ยเกือบ สามพัน บาทนะครับ วันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับและถ้าคุณโทรมาสั่งซื้อตอนนี้นะครับ รับฟรีไปเลยนี่น้ำหอมรุ่นใหม่ล่าสุดเลย summer สีส้มอีกหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็โลชั่นดอกไม้อีก
โลชั่น
สอง หลอด สบู่ตัวหอมอีก สองก้อน
สองก้อน
เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้น ราคาทั้งหมดเกือบ เจ็ดพัน บาท แต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เท่ากับซื้อ สอง ขวด แถมไปเลย ห้า ชิ้นด้วยกัน สนใจติดต่อไปที่
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสาม แอดฟินหนึ่งหนึ่งค่ะ
อ่าไลน์แอดอย่าลืมนะมีแอดนำหน้า เอฟ ไอ เอ็น หนึ่ง หนึ่ง ครับผม
ครับผมนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ
นั่นแหละ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาแค่นี้เหรอ
เอาละฮะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ